โอ้โหภายในถ้ำเย็นมากๆนะฮะมีลมโกรกเนาะผมว่าถ้ำนี้น่าจะมีรูทะลุเนาะแล้วมีช่องลมเข้ามา
ใช่ค่ะ มีค่ะมี
เนี่ยครับเพื่อนพี่น้องโอ้โห
เพดานตรงตรงที่เราเมื่อกี้ไงที่เรายืนเมื่อกี้
ครับเย็นมากๆเลยนี่ไงเขาลมเห็นแสงอยู่
สวัสดีค่ะ BAN ไม่กี่บาทพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระทำบุญที่วัดเขาบันไดอิฐนะคะ อ่าจะชวนเพื่อนๆไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบไหว้ไปทำบุญ ด้านบนศาลาหลวงพ่อนะครับ
หลวงพ่อแดง
ครับ
พระวิหาร
ครับ เดี๋ยวเราทำบุญก่อนเนาะด้านหน้าจะทำบุญซ้ายมือก่อนครับ เราถวายพวงมาลัยก่อน หลังจากที่เรา ทำบุญแล้วเราจะนำพวงมาลัย
ได้ ได้พวงมาลัยไปถวายหลวงพ่อแดงที่พระวิหารนะคะ
ขึ้นไปถวายหลวงพ่อในพระวิหารเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อครับไป
ทางพระวิหารเนี่ยเขาจะไม่ให้ดอกไม้เออให้แต่ดอกไม้นะคะธูปเทียนเขาจะไม่ให้มานะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับเพราะว่าน่าจะเป็นพื้นที่ไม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 ่ถ่ายเทอากาศไม่สะดวกมันน่าจะอับนะ
ไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่
ก็นำแต่ดอกไม้นะครับขึ้นไปถวายนะไปไหว้
พวงมาลัย พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยแห้ง
ครับนำแต่ดอกพวงมาลัย ก็อธิษฐานจิตเนาะทำบุญนี่คือวิหารหลวงพ่อแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสาธุครับสาธุ ครับ หลังจากที่เราขึ้นไปกราบไหว้ หลวงพ่อแดงในพระวิหารแล้วเราก็จะพา เพื่อนพี่น้องเข้าไป
ในบริเวณถ้ำ
ชม ภายในบริเวณถ้ำกันนะครับ
ไปดูความงดงามกันนะคะ
ไปกันเลยครับเพื่อนพี่น้องครับนี่ตรงหน้านี้นะครับ จะมีถ้ำ พระเจ้าเสือแล้วก็ อ๋อไปทางด้านขวานี่เป็นเป็นโบสถ์เมียหลวงเมียน้อยอยู่ตรงนี้นี่เองมีตำนานอยู่ฮะโบสถ์เมียหลวงเมียน้อยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราจะพาเพื่อนพี่น้อง
ถ้ำพระเจ้าเสือ
เข้าไปถ้ำพระเจ้าเสือก่อนนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ สร้างเมื่อปี สองสี่
สองสี่เจ็ดห้า
เจ็ดห้านะครับ เราเข้าไปข้างในกันนะครับสาธุครับสาธุ เข้าไปข้างในแล้วจะรู้สึกว่ามีความเย็นเนาะ
ความ
เย็นกว่าด้านนอกเยอะนะครับเพื่อนๆพี่น้องครับเสียงคลึกคึกโคมโคมครามนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเสียงของ <laughs>
เจ้าจ๋อ
ยินดีต้อนรับ <laughs> ว่าอย่างนั้นก็ของเจ้าจ่อทั้งหลายนะครับเขาดีใจครับที่พวกเราได้มาเที่ยวนะฮะ นี่คือทางเดินลงไปนะครับเพื่อนพี่น้องครับโอ้โหงามมากเลยนะ ภายในบริเวณถ้ำเนาะ เข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าเย็นนะครับสาธุครับสาธุ เงียบสงบมากนะครับเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ
ค่ะ
โอ้โหด้านนี้ มีพระพุทธรูป ประดิษฐานเรียงราย รอบบริเวณ ห้องโถงของ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุ
ครับ ภายในถ้ำนะครับที่เราลงมาเป็นห้องแรกเลยนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
สาธุครับสาธุ โอ้โหมีความงดงามนะครับเสียงนี้คือเสียงลิงนะฮะเป็นเสียงธรรมชาติของภายใน
เสียงลิงที่อยู่บนหลังคาทางเข้า
สาธุครับสาธุ นี่คือนี่นะฮะผมจะพาให้เพื่อนๆดู บริเวณ
ปังปังอะไรนะเมื่อกี้ที่
นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ ทางหนึ่งภายในถ้ำ เขาบันไดอิฐนะครับ เราจะเห็นว่าทุกห้องโถงนะครับ จะมีพระพุทธ รูปนะฮะประดิษฐานอยู่เรียงรายเต็ม ภายในห้องโถงของวัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สาธุครับสาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
นะฮะก็ ก็ เป็นวัดที่มีความงดงามนะครับสวยงามตามธรรมชาติของ ถ้ำเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเขาเป็นถ้ำที่ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่า
ความงดงามนะครับ ด้านบนนั่นก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานไว้ข้างบนนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะประดิษฐานขึ้นมาใหม่นะครับ สาธุครับสาธุโอ้โหคุณพี่น้องครับ ตรงบริเวณนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีทางแยกขึ้นไปสองทางนะครับระหว่างทางตรงนี้นะเพื่อนพี่น้องครับ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะฮะตรงนี้จะไปที่ไหน เดี๋ยวเราย้อนกลับมานะครับเพื่อนพี่น้องอ่าตอนนี้เราจะไปด้านขวามือก่อนเนาะ
ค่ะ
เราจะเดินเดี๋ยวเราเข้าไปด้านขวามือก่อนครับว่าข้างด้านขวามือเนี่ยมีอะไรนะครับ ไปกันเลยครับ ภายในถ้ำนี้มีความเย็นนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
ไม่ร้อนนะคะ
ครับไม่ร้อนนะฮะมีความเย็นมากเลย
ตรงนี้เขาก็ลงไปได้นี่
ครับตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์เล็กๆฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ลอดขึ้นมานะฮะ ก็ไม่แนะนำนะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่เนาะ
ค่ะ
ก็มีแสงไฟ
ค่ะ
ทางวัดเขาติดไฟให้ตลอดนะครับ สว่างไสวนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับสวยงามมากๆเลยสาธุ โอ้โหนี่คือวัด
ถ้ำเขาบันไดอิฐค่ะ
ครับอยู่ในตัวเมืองนี่เองนะฮะเมืองเมือง
ตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ
เพชรบุรีนะครับโอ้โหภายในถ้ำเย็นมากๆนะฮะมีลมโกรกเนาะผมว่าถ้ำนี้น่าจะมีรูทะลุเนาะแล้วมีช่องลมเข้ามา
ใช่ค่ะ มีค่ะมีเพดานเพดานตรงตรงที่เราเมื่อกี้ไงที่เรา
เนี่ยครับเพื่อนพี่น้องโอ้โห ครับเย็นมากๆเลยเนี่ยไงเขาลมเห็นแสงอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะเราเดินลงไปเพื่อนพี่น้องครับ สาธุครับสาธุมีความสงบย่อม สาธุครับสาธุ
ห้องโถงจะใหญ่นะ
ครับ ก็ด้านด้านข้างบนนะครับเพื่อนพี่น้องครับจะมีลมโกรกมานะครับ อาจจะมีช่องลมนะฮะช่องลมบนๆภายในบริเวณถ้ำเพื่อนพี่น้อง นี่ก็จะเป็น หินงอกหินย้อยเนาะ นี่ครับคือบริเวณ ภายในถ้ำนะครับ
นี่ไงโพรง โพรงที่ทะลุออกข้างนอกทำให้แสงเข้ามา
อืมแล้วก็มีลมเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อนพี่น้อง นี่ฮะเป็นโพรงทะลุลงมานะก็โอ้โหมี เห็นค้างคาวเนาะ
ใช่ค่ะค้างคาวบินอยู่
เห็นค้างคาว นี่เพื่อนพี่น้องครับสวยงามมากนะครับ ตรงด้านหน้าพวกเราเนี่ย จะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ในภายในถ้ำนะครับองค์ใหญ่มากๆนะครับ สาธุครับสาธุครับโอ้โหงดงามนะฮะเป็น
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
เป็นพุทธศิลป์ที่ปั้นได้ เข้ารูปนะฮะกับภายในพื้นบริเวณความกว้างของถ้ำนะฮะ โอ้โห พระพัดนะ อิ่มนะครับรูปทรงสวยมากๆเลยครับสาธุสาธุครับ พระพุทธรูปนะฮะ นี่ฮะภายในบริเวณนะครับ เดี๋ยวด้านนั้นจะไปไปตรงไหนเอ่ยด้านซ้ายมือเรา
ตรงนี้จะเข้าไปที่ถ้ำฤาษี
แล้วด้านหลังเรานี่ก็จะไปอีกที่เนาะมีหลายที่เนาะเรา
ตรงนี้ก่อนค่ะไปทางเข้าถ้ำปู่ฤาษี
เราจะพาเพื่อนพี่น้องเข้าไปทางนี้ก่อนครับ นี่ฮะนี่ พาเพื่อนพี่น้องเข้าไปนะครับ นี่คือทางขึ้นเข้าไปนะฮะ ไปเราขึ้นไปครับ นี่ก็ไปขึ้นไป ผมเข้าใจว่าจะมีความอับเนาะไม่อับจริงนะโอ้โหเย็นดีครับ เดินเที่ยวได้เพลิดเพลินเลยครับชมความงดงามของธรรมชาตินะฮะของภายในบริเวณถ้ำเพื่อนพี่น้องครับ นี่ฮะเพื่อนพี่น้องเรามาชมกัน นี่ภายในอุโมงค์นะฮะภายในห้องโถงเนาะ ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำอะไรครับถ้ำครับสาธุนะครับสาธุ
ถ้ำปู่ฤาษี
นี่มีพระพุทธรูปนะฮะประดิษฐานอยู่ สาธุครับสาธุ นี่ก็เป็นรอย
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
เป็นรอยหินงอกหินย้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ตายนะผมว่าตายนะ
โน่นค้างคาวกำลังนอนหลับอยู่เต็มเลย
อ๋อ
เห็นไหม
ตรงไหนเอ่ยอ๋อ
เห็นไหม
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ
นี่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่นะฮะ
ค้างคาวค่ะ
นี่คือค้างคาวเขาขึ้นมานอนก็เอาใส่กลาง
ใช่ค่ะ กลางวัน
ความมืดของถ้ำเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะเขานอนพักผ่อน
เราก็ไม่รบกวนกัน กลางคืนเขาก็ออกหากินนะเป็นธรรมชาติเนาะ
อ่าบินแล้ว ใช่ค่ะ
เพื่อนพี่น้องครับ นี่ครับมีความงดงามนะครับเงียบสงบมากนะฮะเป็นที่
ค่ะ
พำนักอาศัยอยู่ของเราค้างคาวนะครับ ไป
อุ้ย <laughs> บินออกเยอะเลยเขาเห็นแสงไฟไง
บินบินจะเขาเห็นแสงเขาตกใจแสง
ตกใจแสง
เราไม่รบกวนนะฮะเวลาพักผ่อนของเขานะครับ เป็นธรรมชาติค้างคาวนะฮะ นี่เขาขึ้นไปต่อนะครับเพื่อนพี่น้องครับภายในถ้ำ สาธุครับสาธุ ตรงนี้เขาคงจะมีตันได้เท่านี้เนาะภายในถ้ำเนาะ นี่ครับสาธุครับสาธุ นี่หลวงปู่ฤาษีนะครับ
สาธุค่ะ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  หลวงปู่ฤาษี
นี่ขึ้นไปต่อไม่ได้เนาะไม่มีทางขึ้น
ไม่ได้ตรงจุดแค่นี้ละ
เป็นพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่นะครับด้านล่างนี้ก็ จะเป็นหลวงปู่ฤาษีนะครับ สาธุครับสาธุสาธุไปเราไม่รบกวนสถานที่เนาะ
ค่ะ
เราพาเพื่อนมาชมความงามครับ
ลูกขอมาถ่ายถ้ำหน่อยค่ะ
มาชื่นชมความงามภายในบริเวณถ้ำเพื่อนพี่น้องครับ ก็ เป็นถ้ำที่เหมาะกับการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมของพระ คุณเจ้าท่านนะครับเงียบสงบนะครับครับ
พระสงฆ์องค์พระเจ้า
เดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับ เพื่อนพี่น้องครับ ก็หลังจากที่เราพาเพื่อนพี่น้องขึ้นไปชม พระถ้ำหลวงปู่ฤาษีแล้วนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ
หลวงปู่ฤาษีแล้วเราก็ออกมาจากถ้ำ
ใช่ค่ะ
ห้องถ้ำห้องโถงของหลวงปู่ฤาษีนะฮะแล้วก็เราก็จะออกมาด้านด้านด้าน ขวามือของเรานะฮะตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อันนี้เป็นประทุนเรือที่สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาทรงถวาย
อ๋อ
ให้พระอาจารย์แสงเจ้าอาวาส องค์แรกของวัด เขาบันไดอิฐนะคะ
ครับตรงนี้นะฮะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
นี่นะครับตรงนี้นะฮะ ไปเราเข้าต่อเนาะ
ประทุนของเรือ
ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ่าถ้ำอะไรนะ ถ้ำ ก็มีความเย็นอีกแล้วครับถ้ำตรงนี้นะฮะเดี๋ยวครับเราดูหินย่องหินย้อยก่อนฮะ ตรงนี้นะครับเพื่อนพี่น้องครับ อือหือ นี่นะฮะนี่ก็เป็นอ่า หินงอกที่ย้อยลงมาเนาะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ย้อยลงมาเมื่อก่อนตอนที่เป็นอ่าถ้ำที่ยังมีชีวิตอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหมือนจะแห้งแล้วนะฮะ
ยังไม่แห้งตรงนั้นยังงอกออกใหม่
อ๋อยังมีงอกเลยฮะไหนดูฮะ
ตรงนี้ค่ะเห็นปะเห็นปะเล็กๆเนี่ย
อ๋อนี่นะครับเพื่อนพี่น้องครับ
เห็นปะเห็นสีขาวๆเล็กๆเนี่ย นี่อันตรงนี้ อ่า
นี่นะครับเพื่อนๆที่ให้ดูนี่นะฮะ
งอกออกมาใหม่นะคะ
นี่นะครับเพื่อนพี่น้องอ๋อเริ่มงอกนะ
ก็ต้องใช้เวลา
เราไม่ไปแตะไปทำอะไรก็เขาก็จะออกงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
หลายปีนะคะ ใช่ค่ะ
ไปเราลงกันต่อเนาะ
ค่ะ
ก็ บางทีบางบางบางช่องบางจังหวะมันจะอ่าพื้นพื้นจะแคบหรือต่ำนะครับต้องต้องระวังหัวด้วยนะฮะ เป็นซอกหิน ตรงนี้จะเป็นถ้ำโถงอะไรเอ่ย โอ้โหนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่และมีความเย็นมากๆนะเพื่อนพี่น้องครับ นี่ฮะ แล้วก็ด้านภายในห้องโถงนี้ก็จะมีแสงเนาะ
ทะลุ ทะลุได้นะคะ
นี่นะฮะแสง ที่ที่ว่ากลางวันที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าตรงนี้จะเป็นแสงที่สวยงามที่สุดนะฮะช่วงช่วงเช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นโอ้โหที่แสงที่เขาตกลงมาแล้วจะมีความงดงามมากๆเพื่อนพี่น้องครับ นี่ฮะที่เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ใครที่มาเที่ยวถ้ำแห่งนี้ มักจะมาเก็บภาพสวยๆอ่าตรงนี้นะฮะเพื่อนพี่น้อง สาธุครับสาธุ ตอนนี้มีอะไรบ้างเราขึ้นไปดูไหมตรงนี้หน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะเป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้สักครู่หรือเปล่า
ทะลุหากันใช่ไหมคะ
อืม นี่นะซอกเล็กๆน้อยๆนะครับ
เป็นทางออกพอดี
อืม วนมาทางออกเลยนะครับเพื่อนพี่น้องทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่เองนะฮะแต่เราจะมุ่งตรงไปข้างหน้านะที่ทางเข้ามาเนาะ
วัดบันไดอิฐนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นซ้ายอีกทีนะเมื่อกี้ซ้ายตรงซ้ายเราไม่ได้เข้าไปใช่ไหมครับ ที่
ตรงสายฝั่ง
ที่มีแยกสองฝั่ง ที่เรามาเรามีแยกสองซ้ายขวาแต่ว่าเราบอกว่าเราตรงเข้าไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนพี่น้องครับ เป็นถ้ำที่ไม่กว้างใหญ่เนาะ ก็ทะลุไปได้ทุกทางเหมือนกันนะครับเพื่อนพี่น้องครับ สาธุครับสาธุเราเดี๋ยวเราจะไปด้านซ้ายนะ เมื่อสักครู่เออด้านตรงไปนี่แหละ ใช่ไหมตรงไปนี่เรายังไม่ได้ไป เมื่อสักครู่นะที่บอกบอกว่าเดี๋ยวเราขึ้นมา
ก็ปิดตรงนั้นไง
อ๋อไม่ให้ขึ้นไปเนาะ
ใช่ก็ก็เป็นทางขึ้นแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนที่เราเข้าไปเมื่อกี้ไง
อืม อื
ตรงนี้ก็ห้ามเข้าแล้ว
ม อ๋อ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะ
เดี๋ยวเรา จุดธูปเทียนถวายก่อนนะครับเรามาเรายังไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญทำ กุศสร้างกุศลกันนะครับ ก็การทำบุญทำกุศลก็ไม่มี การ บังคับกันนะฮะแต่เป็นการ
สาธุค่ะสาธุ
สร้างบารมีนะครับ สาธุครับหลวงพ่อสาธุครับ
เทียนไม่ต้องก็ได้เนาะ
ครับ
สาธุค่ะ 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 โอ้ นอนเต็มเลย <laughs> นี่ เห็นไหม สีดำดำ เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเขาจะบินหรือเปล่า เขานั่นแสงไฟ นี่ นี่ เห็นปะ ถ้าเห็นแสงเขาจะบิน เขาจะขยับตัวแล้วเขาพักผ่อนไปเนาะ
อืม
อ่า ไม่รบกวนแล้วเนาะ
นี่คือค้างคาวนะครับ
ก็จะให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆว่าเขานอนตอนกลางวันนะคะ อ่า อันนี้ก็คือค้างคาวภายในบริบริเวณถ้ำเขาบันไดอิฐนะคะ
นี่กลางคืนเขาก็อาศัยผนังถ้ำเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เกาะผนังถ้ำพักผ่อนกัน
ความสงบเงียบเขาก็พักผ่อนนะคะ
ครับ ครับ
ค้างคาวนี้หากินกลางคืนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็
กลางวันก็พักผ่อน
มานอนพักผ่อนตอนกลางวันนะคะ
ครับ ไปเราออกข้างนอกกันเนาะหลังจากที่พาเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ
โอ้โหมาชมความงดงามได้
มาชมความงดงามภายในบริเวณถ้ำเขาบันไดอิฐนะคะ
ครับ งดงามจริงๆนะฮะ
งดงามมากๆนะคะ
มีความเย็นตลอดเลยนะครับ
เย็นนะคะไม่ร้อน
ครับ
เพราะว่าถ้ำเขาโปร่งนะคะเขา
อืมโปร่งมีลมทะลุลมครับ
อากาศถ่ายเท ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปิดทอง
อันนี้ต้องจะเป็น
อ่า พระ
มณฑป
ครับ พระประจำวันด้วยนะข้างบนครับ
ของหลวงพ่อแดงนะคะแล้วก็พระประจำวัน
ครับ
ทั้งเจ็ด
เป็นมณฑปหลวงพ่อด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราขึ้นไปที่เห็นปิดอย่างนี้ก็เพราะว่าลิงเยอะนะฮะต้องปิดนะฮะไม่งั้นลิงเข้าไปซุกซนไปเข้าไปทำลายสิ่งของของวัดเขานะฮะได้รับความเสียหายก็ต้องปิดไว้ก่อนนะฮะ
ลิงเยอะลิงเยอะมาก
เดี๋ยวเรากราบไหว้ทำบุญไหว้พระพระประธานนะครับพระประจำ มณฑปก่อนนะครับ สาธุครับสาธุสาธุ เราจะมีแผ่นทองตรงนี้ฮะหลังจากที่เราบริจาคแล้วเราจะนำแผ่นทอง อ่าทั้งหมด สาม เจ็ดแผ่นหรือเปล่าเนาะ
ก็เธอเกิดวันอะไร
ไปเราปิด
ใช่
ไล่เราเราปิดเรียงลำดับเรียงไปเลยนะฮะ แผ่นทองที่หนึ่งปิดพระพุทธรูปก่อนครับ แผ่นที่สองปิดหลวงพ่อแดงแล้วก็แผ่นที่สามเนี่ยปิดพระประจำวันเกิดนะครับทั้งหมดสาม สามจุดนะฮะเพื่อนพี่น้องแผ่นที่หนึ่งก็ปิดพระ พระพุทธรูปครับ เดี๋ยวเราปิดทองกันสาธุครับสาธุสาธุ สาธุครับสาธุ แล้วแผ่นที่สองนี้ก็นำมาปิดอ่าหลวงพ่อนะครับ
สาธุ ค่ะ
หลวงพ่อ สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
แผ่นที่สามเราก็จะมาปิดพระประจำวันเกิดนะครับใครเกิดวันไหนวันอะไรก็
วันจันทร์
ปิดวันเกิดตัวเองนะฮะแล้วเราก็จะมากราบพระหลังจากที่เราทำบุญเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรากราบพระนะฮะหลังจากที่เราประจำวันเกิดแล้วนะฮะ
วันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ
สาธุครับสาธุทำบุญร่วมสร้างครับสร้างบุญสร้างกุศล
ค่ะ หลังจากที่พวกเรา พามากราบหลวงพ่อแดงแล้วก็มาชมความงดงามของบริเวณถ้ำ เขาบันไดอิฐแห่งนี้นะคะ งดงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็สามารถมามาเที่ยวชมได้นะคะสำหรับวันนี้บานไม่กี่บาทเก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย